อริยสัจสี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐที่ชี้ให้เห็นถึงสาเหตุและหนทางแห่งการดับทุกข์ ประกอบด้วยสี่ข้อดังนี้ หนึ่ง ทุกข์ ความทุกข์ คือความไม่สบายกายและใจ ซึ่งครอบคลุมถึงความทุกข์ทางกาย เช่น การเจ็บป่วย ความชรา ความตาย รวมถึงความทุกข์ทางใจ เช่น ความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง และความไม่พึงพอใจในสิ่งต่างๆ สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ซึ่งเกิดจากตัณหา ความอยากทั้งสามประการ ได้แก่ กามตัณหา ความอยากได้ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ภวตัณหา ความอยากเป็น อยากมี อยากได้ในสิ่งที่ตนเองปรารถนา วิภวตัณหา ความไม่อยากเป็น หรือการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ สาม นิโรธ ความดับทุกข์ คือภาวะที่ทุกข์ดับไปหรือความพ้นทุกข์ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราละตัณหาหรือความอยากต่างๆ และเข้าสู่สภาวะนิพพาน ซึ่งเป็นความสงบสุขอย่างแท้จริง สี่ มรรค ทางดับทุกข์ คือหนทางหรือวิธีการที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ ซึ่งก็คือมรรคมีองค์แปด ซึ่งประกอบด้วย ความเห็นชอบ ความคิดชอบ การพูดชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งใจมั่นชอบ อริยสัจสี่เป็นแนวทางที่ช่วยให้เข้าใจธรรมชาติของทุกข์ และวิธีที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างสมบูรณ์